วันนี้นะครับจะพาน้องๆนะครับมือใหม่ ไปรู้จักกับยอดฝีมือในวงการโมเดลของเล่นที่เป็นนักประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์อุปกรณ์ prop ต่างๆ ให้เรามาไว้ใช้เล่นกับโมเดลของเล่น มีใครบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มจาก Mooyor Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักกับยอดฝีมือที่เป็นนักประดิษฐ์อุปกรณ์ของเล่นเอาไว้เล่นกับโมเดล นะครับ หลายคนเจอปัญหาแบบเดียวกับผมที่ผ่านมานะครับ พอเราซื้อโมเดลของเล่นมาแล้วเนี่ย เอามาเล่นถ่ายรูป มันก็รู้สึกว่ามันมีแค่ตัวโมเดลอย่างเดียว มันก็มีอารมณ์ที่อยากจะให้มันได้มากกว่านี้ อยากให้มันแต่งชุดใหม่ มันก็จะอยากได้เสื้อผ้าแบบใหม่ให้กับโมเดล อยากได้อุปกรณ์แบบใหม่ ๆ ที่ให้มันมาร่วมถือ แล้วเอาไว้ถ่ายรูป ให้มันฉากใหม่ๆ พวกนี้ เป็นเรื่องของ prop นะครับ ในวงการเราเรียกว่า prop ของอุปกรณ์ prop ของเล่นเนี่ย มันก็จะมีคนที่เป็นนักประดิษฐ์เป็นคนไทยเนี่ยแหละครับ เป็นนักประดิษฐ์เยอะแยะหลายคนด้วยกัน ฝีมือเก่งๆกันหลายคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ได้รู้จักกับพวกเขากันนะครับ บางคนประดิษฐ์พวกหัวของโมเดลนะครับ เฉพาะหัวเนี่ยประดิษฐ์ได้เหมือนมาก เหมือนกว่าของแท้ที่เขาผลิตออกมาสินะครับ ไปดูไล่ทีละคนเลยว่าเขามีอะไรบ้างที่เรา น่าจะรู้จักกัน คนแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือ Facebook ชื่อว่าเจนเพชรสุวรรณนะครับ หรือเรียกกันว่าลุงเจนลุงเจนเนี่ยนะครับ ลุงเจนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเก่าแก่อยู่ในวงการโมเดลของเล่นเลยนะครับ ผมเนี่ยอยู่ในวงการนี้มาประมาณ 6 ปี ลุงเจนก็มากกว่าผมต้องมีสัก 7-8 ปีนะครับ ซึ่งลุงเจนเนี่ยเขาเป็นคนนักประดิษฐ์ ระดับมือ top 10 เลยนะครับ เรียกว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากนะครับ เขาจะประดิษฐ์พวกอุปกรณ์ที่เอามาเล่นนะครับกับโมเดลของเล่นเรา ไม่ว่าจะเป็นพวกเต็นท์ นะครับ เต็นท์เนี่ยลุงเจนก็สร้างมาแบบสวยงามมากนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลำโพง เป็นพวกเครื่องเสียง พวก iPod ต่างๆนะครับ หรืออุปกรณ์ของไอ้ราวตากผ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี งาน product ของลุงเจนโผล่ออกมาขายให้กับพวกเราเป็นระยะเป็นระยะนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ถ้าคุณไม่รู้จักลุงเจนเนี่ยไปทำความรู้จักได้เลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากได้สินค้าของลุงเจนมาครอบครอง เอามาถ่ายรูปมา ถ่ายเป็น prop คู่กับโมเดลของเล่น แล้วก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ลุงเจนออกประกาศขายสินค้าตัวไหนแล้วก็เรียกว่าไม่ถึง 10 นาที สินค้าจะต้องจองหมดในทันทีทันใดนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ที่ไม่รู้จักลุงเจนไปทำความรู้จักได้เลยนะครับ add Facebook ลุงเจนไปดูผลงานของลุงเจนได้เลยนะครับ อีกเพจหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ Toy Garage by K นะครับเป็นของพี่ไตรรัตน์นะครับ สำหรับใครที่จะซ่อมโมเดลทำสีโมเดลนะครับ แนะนำพี่คนนี้เลยครับ พี่เขามีฝีมือในการทำ ตกแต่งเปลี่ยนสีโมเดลนะครับทำสีซ่อมแซมโมเดล คือปัญหาการซ่อมข้อต่อหัก อะไหล่หาย จุดบอดของโมเดลหลาย ๆ อย่างเล่นแล้วหลวม หรือปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เป็นจากโมเดลเนี่ยพี่เขามีเทคนิคพิเศษที่ซ่อมออกมาได้ดีมาก ๆ ผมเคยส่งโมเดลไปให้พี่เขาแก้ให้นะครับเขาแก้แล้วก็ซ่อมให้กลับมาได้สวยเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นช่างฝีมือคนหนึ่งที่ผมแนะนำเลยครับว่าถ้าคุณมีปัญหาที่ตัวโมเดลแล้วก็ส่งไปให้พี่คนนี้ทำได้ คุณภาพดีแน่นอนนะครับ เรื่องสีก็เหมือนกันครับ ไว้ใจได้เลย ถัดไปนะครับก็คือเพจ Yak Studio เป็นเพจทำหัวโมเดลของเล่นนะครับ โดยเป็นของน้องเจนะครับและทีมงานที่ร่วมกันทำ Facebook ของน้องเจก็คือคาปูชิโน่สุภสิทธิ์อันนี้นะครับ ซึ่งฝีมือในการทำหัวโมเดลของทีมนี้เนี่ยเรียกว่าสุดยอดมากๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนเกริ่นไปต้นคลิปแล้วว่า ผลงานของน้องเนี่ยเรียกว่าเหมือนยิ่งกว่าของแท้ที่ผลิตออกมาซะอีกนะครับ ผลงานของ Yak Studio เนี่ยนะครับทีมเขาเนี่ยเคยผลิตตัวโมเดลของพลตำรวจเอกจักรทิพย์อดีตผบตรแล้วก็ยังมีผู้กองฮัทลูกชายของผบจักรทิพย์ที่ออกมาเหมือนจริงมากๆนะครับและยังเคยทำตัวโมเดลของพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ด้วย ซึ่งผลงานพวกนี้เป็นที่โด่งดังแล้วก็ สร้างชื่อให้กับทีมของเขาเลยนะครับ คนต่อไปนะครับก็คือ Facebook จากกิจเจริญยิ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องของฉากประกอบโมเดลของเล่นนะครับ ถ้าใครหาฉากอยู่แล้วก็คนนี้เลยครับผมแนะนำเขามีฝีมือมากในการทำฉาก ไม่ว่าจะเป็นฉากอุปกรณ์ประกอบฉาก ถังกล่อง อุปกรณ์เครื่องมือเล็กๆ น้อยๆ ต่างๆ ในฉากนะครับเขาสามารถประดิษฐ์ให้คุณได้ตามความต้องการของคุณเลยนะครับ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคุณจักริดเนี่ย เพื่อนๆลองไปอุดหนุนเขาได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำเลย ถัดไปนะครับเป็น Facebook ของคุณไอซ์นะครับก็คือ Facebook นี้นะครับ คุณไอซ์เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าของตุ๊กตานะครับ พวก ตุ๊กตา BJD ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานยีนนะครับ งานของคุณไอซ์จะออกมาสวยมาก งานยีน งานเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าธรรมดานะครับ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นพวกกระเป๋ารองเท้า อุปกรณ์ตกแต่งชุดนะครับ คุณไอซ์เขาทำออกมาจำหน่ายขายกันนะครับ แล้วก็งานสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่หาชุดที่เป็นพวกเนื้อผ้าดิบผ้าธรรมดาผ้ายีนลองไปติดต่อคุณไอซ์ได้เลยนะครับ อีก Facebook หนึ่งนะครับก็คือน้องพีระนะครับหรือน้องอีทนั่นเองนะครับ Facebook นี้เนี่ยเขาทำพวกอุปกรณ์ที่เอามาเล่นกับโมเดล ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับเขาประดิษฐ์ออกมาได้น่ารักมากนะครับเป็นรถ3ล้อแล้วก็พ่นสีออกมาได้สวยมาก หรือไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกกันน็อกนะครับหรือว่ากล้องติดหมวก GoPro พวกนี้นะครับเขาก็ประดิษฐ์ออกมาทำสีออกมาให้เราเลือกได้หลายหลายสีหลายแบบเลยนะครับใช้เล่นกับพวกตุ๊กตาพวกลาติวายพวกตุ๊กตาเจ้าอ้วน ตุ๊กตาดอผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ย มันเหมาะมากเลยนะครับแนะนำเลยครับว่าถ้าใครหาอุปกรณ์เล่นกับเด็กๆน้องๆแล้วก็ไปหาคนนี้ได้อีกหนึ่งคนนะครับและ Facebook สุดท้ายนะครับไม่ใช่ใครเลยตัวผมเองนะครับ Facebook ของหมูยอหมออยู่นะครับไม่ใช่ยอดฝีมือนะครับแต่เป็นคนชอบสร้าง งานเสื้อผ้าโมเดลของเล่น พวกโมเดลซูเปอร์ฮีโร่งานผ้ายืดนะครับผมทำส่วนใหญ่แล้วจะถนัดเป็นงานผ้ายืดไม่ว่าจะเป็นเสื้อฮู้ดเสื้อแจ็คเก็ตผ้าคลุมซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนแบทแมนคืองานแนวซูเปอร์ฮีโร่แนวผู้ชายผู้ชายเนี่ยผมถนัดงานแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทำเสื้อผ้าโมเดลนะครับขอโปรโมทร้านตัวเองหน่อยแล้วกันแวะมานะครับสั่งได้จุดของผมจุดยืนก็คือเป็นลักษณะเราสั่งทำเสื้อผ้าได้ตามใจลูกค้านะครับเหมือนร้านตัดเสื้อผ้าน่ะคุณมีแบบชุดแบบไหนที่คุณต้องการคุณเอารูปภาพส่งมาให้ผมสร้างชุดให้กับโมเดลของคุณเหมือนในรูปภาพที่คุณต้องการได้ออกจะเป็นลักษณะแนวนั้นนะครับฝากด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง นะครับของกลุ่มยอดนักประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์อุปกรณ์โมเดลอุปกรณ์ prop ต่างๆเอามาให้พวกเราเล่นกับโมเดลของเล่นกันนะครับไว้โอกาสหน้าผมจะมาแนะนำกับท่านอื่นๆที่มีฝีมือเก่งๆในอีกหลายๆคนด้วยกันนะครับจะเอามาแนะนำให้กับน้องๆมือใหม่ได้รู้จักกันนะครับถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในทุกสัปดาห์นะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ